เฮลโลซูเปอร์เชมเป็สุสการนัเองวันนี้นะคะ <is> ในที่สุดก็มาแล้วสักทีเนาะเกมใหม่ล่าสุดขขอจากทางค er ่ายโฮย์เวิร์ด a ค่ายที่ค่ายที่ทำเกณชิ้นให้เราเกณชินกับฮงไกสตาร์เรยวหรืออะไรให้เราเล่นนั่นเองอะเนาะซึ่งปัจจุบันนี้นะคะเกมใหม่ของเขาได้เปิดออกมาแล้วนั่นเอง s ซีเลสโซนซีโร่ซึ่งแน่นอนฮะ,ะวันนี้อ่าเป็นดีวัน

The Hollow Investigative Association has dispatched a team to the scene to carry out emergency protocols. The evacuation of residents in nearby blocks is underway. Please stay away from the 14th Street area. Wise, come check this out. What's that? 14th Street? I think the news mentioned it earlier. Give me a sec. Yeah, in the Janus Quarter. They say it's already breached the level 3 controls. Yeah. About security we're conducting a manhunt over there today. Evacuations may not be going as expected. So you're saying we should get ready. We'll be seeing some business coming our way soon. Cool. Now we play the waiting game. จะไหวไหมนะจะไหวไหมคอมบกอะจะไหวไหว่ไยวพอเล่นสิเลสไหมเฮ้ยแต่มาเล่นเกนชินได้ไก็น่าจะเล่นสิเลสได้ป้ะจังหวะเนี้ยถ้าเล่นไม่ได้คือเสียดายมากเลยอะพอร้องล่ะหน้าโหลดเป็นไอตัวดุดิดุดิคืตัวนี้อะฮะน่าจะเป็นน้องไองไ้เนะน้องตัวนั้นแคปเจอร์ศูนย์หรอเห่็ด

เดี๋ยวเดี๋ยวมันฮะโอโยเวิร์ดคุณฮะอนุมัติคือคือคือปกติคือไม่เหมือนเกมพี่ก็คือว่าเกมพี่มันคำหยาบนี่มันไม่ให้เลยฮะมันจะเลี่ยงทุกอย่างแต่นี่คือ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 เอาให้สุดสินนะ Ah, uh... uh, wait! Let It uh, bounced off. This glass must be tough. Damn! I knew it wouldn't be that easy. <laughs> reinforced the cunning hairs. Why would you steal my men? Went through. You stole. the... Hey, don't make it sound like. Sorry. <laughs> of course it is. <laughs> that I'm willing to exchange it for your So you need the uh, whole. Uh -huh. Wait. Correct. It's a GS2 help oh. What? Eyes open, everyone! <laughs> <laughs> yeah, I'm so everyone. Say cheese! So, <laughs> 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 in that case, I have no choice but to kill you all! <laughs> that. Falcon to repeat, we found the Red Fang. Boss, it's the... That flashbang just now. You finally can stay and fight. Damn you. It's in a hair's nature to. What? You found the red face? And what are you. He can't go to the boat, ticket. Falcon 4, attack order received. Huh? Ying, my lap. We're done for. I wanna file like a plane! Winking, I do Oh my god. ทำไมทำ,ทำไมเกมน้องมันอันนี้จังวะน่าจะเล่นน่าจะเกมพแล้วฮะโอ้ยโอ้โอออไมค์ิอไม่ใช่ะลรหรอกคือน่าจะแหลกเฉยๆตัวคัตสีเฉยๆเลยเออเกมมันไม่น่าแหลกใช่ไหมอ่ะหัวขาวด้วย อืมโอเคมาแล้วคะคลิกซ้ายอุ้ยคอนเฟิร์มด้วยเราตกลงไปในถ้ำเฮ้ยทุกคนแมงลื่นแมงลื่นลื่นไปแด้คิดไว้อีกแฮะอุ้ยเด็กเดี๋ยวนะขึ้นไหวมันดูสมูทจังเลยแฮะอ่ะลองปุ่มหน่อยดิคลิกซ้ายคือตีคลิกขวาก็คือตีเหมือนกันแล้วถ้าคลิกซ้ายคลิกขวาพร้อมกันล่ะ what the อันนี้เหมือนจะเป็นอ๋อ โอเคปุ่มคล้ายคล้ายค,ายคายเกมพี่เลยค่ะมีคล้ายคายสิ่งที่เรียกว่าสกิลธาตุกับคิวน่าจะอันตรีเหรอไม่รู้อ่ะแต่มันแต่เกมนี้มันมีแม่ใน,นมีปุ่มเพชรกระโดดมีสเปซบาร์ด้วยซะอย่างนั้น <was> cool. อะไรโออโอแมนอ๋อคีิขวาคีิขวามันคือพุ่งเออนี่มันคือแดดเฉยโอเคก็นึกว่าสกิลอะไรค่ะ ก็ต้องชาร์ตตีได้ดิถ้าถ้าตาแอบเนี้ยถ้ากดขาไงไม่ตาม่างเออตายสักทีดิเจ้านี่ที่ชายมาันโ,โอ๊เค้ยเด็ดหลอดอี้สิอ่ะโอ๊ะนั่นหลอดอะไรอะ่ะการจมตีปกติสามารถสะสมพลังงานได้กดตำแหน่งไหนก็ได้นะ้าจอมเพื่อใช้ก็ต่ออะฮะ เมื่อมีพลังงานแล้วพอสกิลพิเศษจับเกรดเป็นสกิล EX อ่ะฮะก็สกิลธาตุปะก็ก็ใช่มันมันคือสกิลธาตุ่ะอ๋อเหรออุ้ยเจ็พกไอ้พวกนี้มันโอเครัวอยู่นะอ่ะออกไปต้องพบศัตรูใหม่ระวังจุ่ด้วย อ๋อี่กอกคนแต่คือเขาบอกไว้ก่อนนะไอ้ยีไอ้ที่ภาพี้ทุกคนเห็นสวยๆอย่างเงี้ยอันนี้คือภาพกาก,ากสุดของเกม่ะใช่ทุกคนอันนี้คือผมปรับภาพทุกอย่างกากสุดแล้วฮะมันยังรู้สึกว่าแบบเฮ้ยม,มันยังสวยอยู่แล้วผมก็ไม่ได้แหลกนะดนนด้วยนะพี่กคอมผมมันก็คอมผมมันก็กลางๆค่อนไปทางต่ําก็คือแบบกากรนาดที่เล่นไมค์คาบเป็นโอ้เจ็บโอ้ มันน่าจะผมผมว่าน่าจะได้เวลาจริงๆแล้วล่ะลัจใจที่ผมบิดไปเมื่อกี้ลัจใจที่ผมอ,อันนี้ไปเมื่อกี้มามาคือคือแบบมันคือตู้พี่เขามาหรือยังอ่ะตู้พี่หมาตู้ลคุณคุณลายโคนอะมาหรือยังอะอ่าโอเค F4 ใช่ปะ F4 คือกาชาเนาะ F4 อืมฮีเนจี uh huh. อันนี้ดูยังไงมันก็คือคล้าย,ายอาวุธฮะใช่ปะมันจรงมันคืออาวุธปะเอออันนี้เราเปิดได้อันนี้เราก็อันนี้เราก็เปิดไม่ได้哦ออันนี้เราเปิดไม่ได้อันนี้มันคือมันคือตู้ถาวรปะเออใช่ไหมมันคือตู้ถาวรฮะไอไอ้อน,นี้ แล้ตู้มันมีแค่นี้หรอประเด็นถามจริงตู้มีแค่นี้หรอฮะผมเปลี่ยนได้ปล่าอืม time for some c h i l c a r e come on let's get to work is it w o r t time ไม่มีอ่ะเขาอยู่ไหนอ่ะเนี่ยถุงอ่ะมันไม่มีหรอเดี๋ยวนะคือมันจะปกติคือมันต้องมีสามมันต้องมอีตู้ต้องเป็นคู่ไม่ใช่หรอแต่ อโอเคอืมไม่พอใช่ไหมอ่ะนั่นก็ลองดูฮะอันนี้ลองดี๋ยวนี้ดูผมไม่กดข่ามนะ น้องไงตัวอะฮะเหมือนจะเป็นอาวุธเหรอนี่คืออาวุธฮะอ๋อโอเคทำไมรู้สึกว่ารู้สึกว่าเลือจังเลยแค่ถ้าเทียมน้นก็น่าจะหมดอู้อะไรอะ่ะอ๋อเห็นสีเหลืองนึกว่าอันนี้ t ีอือมน่นอนเลสีดาวเพให้สีดาวปะหมดละอโอเค หนีได้ปะจะเล่นี่หนีอ่ะประเดินอ่าอ่ะฮะอือหึอ๋อยนีลตบกอไปส่ มีแล้วผมอีกนี่เนี่ยข้ามโอโอเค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 ผมพอใจละ <c oughs> อ่ะเอาละก็คือก็คือก็น่าจะประมาณนี้มั้งสลับคลิปในวันนี้เนาะคือนั่นแหละคือคือเดี๋ยวผมก็น่าคือน่าจะเป็นแบบน่าจะต้องรอตู้ใช่ปะเพราะว่า กพราะคือน้องเมคคนนี้ยังไม่ใช่ตัวที่ผกต้องกาขนาดนั้นมันอาจจะผมต้องดูที่ประกาศอีกทีใช่ปะตั้งค่าไม่ใช่ความสำเร็จหรอใช่ไหมใช่ปะเออหรือเปล่าไลโคนนี่ไ,ไงไลใช่ปะน่าจะตู้นี้ปะเอออ่ะมันไหนๆก็ละ,เหล,ออะเหลืออีกนิดนึงอะเหลืออีกนิดนึงลองดูหน่อยไม่เสียหาย เผื่อมันออกไงเผื่อเขาออกเร็วไงอ่าโอเคชะตากรรมชานี้ไหมจะนำพาผมไหมโอ้อ้เป็นเกิดได้ได้น้องซ้ำมาน้องมีดโอ้อะไรอ่ะเฮ้ย awaiting further instructions เดี๋ยวนั่นนั่นคือห้าดาวค่ะเฮ้ยเดี๋ยว